สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โดนซะแล้วบอสโจ กลิ่นบวงสรวงหนังคายอ้อยังไม่ทันจางเลยนะครับ ก็โดนแซะแรงซะแล้วโดนบูลลี่ซะแล้วนะครับ งานนี้ทำเอาบอสโจอยู่ไม่ติด ต้องลุกขึ้นมาทำคลิปด่วนเลยนะครับ ตอบคอมเมนต์นี้ คนที่มาบูลลี่หนังคายอ้อนะครับ บอกว่าหนังคายอ้อจะมีคนดูหรือไม่มีดาราดังสักคนนะครับ เล่นเอาบอสโจและเพื่อนๆถึงกับของขึ้นเลยทีเดียวนะครับ บอสโจบอกว่าขายคุณภาพครับ หนังคายอ้อมันมีที่มาที่ไปเป็น story เล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จากรุ่นปู่ย่าตาทวดจนถึงยุคปัจจุบันนะครับมันเป็นความเชื่อเนาะมันเป็นศาสตร์เป็นศิลปะของชาวอีสานของชาวหมอลำทั้งหลายนะครับ มันเป็นชีวิตของชาวอีสานแท้ๆเลยนะครับ ความเชื่อความศรัทธา ในการนับถือครูบาอาจารย์นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ศิลปินทุกคนต้องมีสิ่งนี้นะครับยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ สำหรับนักแสดงทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหมอลำลิเกหรือมโนรา หรือนักแสดงต่างๆนะครับเขาก็ต้องมี สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขานะครับ สำหรับที่ ไม่มีดาราดังแล้วหนังจะมีคนดูหรือ ผมว่า เอฟ ซี ท่านนี้คงลืมไปแล้วว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่ มีทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้คงลืมไปแล้วล่ะ ว่าฐาน เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีทั่วประเทศไทยทุก ทุกหัวละแหงเลยนะครับ ยิ่งยุคโซเชียลแบบนี้นะครับ มือถืออยู่ที่ใครเขาถึงหมดนะครับ เหนืออีสานกลางใต้รู้จักหมด น้องอุ๋งอิ๋งคือใครเขารู้จักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืออะไรนะครับ ยิ่งหนังเรื่องนี้มีน้องอุ๋งอิ๋งแสดงด้วยนี่ และเป็นจุดกำเนิดของซุปตาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ผมว่าปังแน่นอนครับหนังเรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะ ทำเงินทะลุเกินห้าร้อยล้านแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ หนังคุณภาพ ที่ดีนะครับมันต้องมีการเดินเรื่องนะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังทั่วฟ้าเมืองไทย และฐาน เอฟ ซี ของช่อง YouTube สาขาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ ลำเพลิน Official ต่างๆนะครับมีเป็นร้อยช่องเลยนะครับคิดดูดีๆนะครับ เอฟ ซี แต่ละช่องนี่ มีเป็นหลักล้านหลักแสนเยอะแยะเลยนะครับช่อง YouTube เนี่ย เป็นร้อยช่องเลยนะครับ คุณคิดดูดีๆนะครับว่าจะไม่มีคนดู หนังเรื่องนี้นะครับ ถามว่าดาราดัง ผมว่าไม่จำเป็นเลยก็ได้ครับ เพราะว่าความดังของสายหมอลำนี่เขาก็มีอยู่แล้วนะ นี่กำลังเปิดมิติใหม่เลยนะครับของวงการหมอลำเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่วงการหมอลำนี่ เปิดมิติใหม่สู่โลกภาพยนตร์นะครับที่จะทำให้ทุกคนนี่ต้องตะลึงกับวิถีชีวิตวิถีศิลปะของชาวอีสานนะครับ ศิลปินหมอลำต่างๆเนี่ยจะได้ออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ หนังไทยหลายๆเรื่องเลยที่ไม่มีดาราดังสักคนเลย แต่ว่าทำรายได้เกินเจ็ดร้อยล้านขึ้นไปเลยนะครับไม่มีดาราดังสักคน อย่างเช่นหนังสัปเหร่อนี่ครับไม่มีดาราดังสักคนเลยนะเอาชาวบ้านแสดงล้วนๆเลย และก็ หนัง หลานม่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่กำลังฉายทั่วโลกเลยอะ โกยรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับไม่มีดาราดังสักคนเลย เนี่ยหนังคุณภาพนะครับหนังที่ทำรายได้ ดีมันต้องมีการเดินเรื่องเนาะ มันมีจุดขายครับ และสำหรับหนังคายอ้อนี่มันก็มีสตอรี่เนาะ เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ถึงวิถีของศิลปินหมอลำต่างๆเนาะศิลปินทั้งหลายเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันไม่รู้จบเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ต้องคิดใหม่แล้วละครับผมว่าและคอยดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ แค่ผมเห็นโปสเตอร์หนังคายอ้อนี่ ทำเอาขนลุกเลยนะครับ มันมีมนต์ขลังนะเสน่ห์คายอ้อ คนที่ไม่ได้เป็นศิลปินอาจจะไม่รู้จักคายอ้อก็ได้เนาะ แต่ว่าสิ่งนี้นะครับมันมีมานานมีตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่สืบทอด ต่อๆกันมานะครับในการนับถือครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอด ศิลปะศิลปินให้ลูกศิษย์เนาะ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ศาสตร์และศิลป์ต่างๆเนี่ยเขามีครู ของเขานะครับ คายอ้อก็เหมือนกันนะครับเป็นครูอย่างหนึ่งที่บรรดาหมอลำ แต่ละสายแต่ละท่านเนี่ยเขามีความนับถือศรัทธาของท่านนะครับ สนุกแน่นอนนะครับหนังคายอ้อและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะมันเป็นหนังไทยที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวอีสานแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งชาวโลกต่างก็ให้การยอมรับภาพยนตร์ไทยในขณะนี้นะครับทั่วโลกเลยนิยมดูภาพยนตร์ไทยกันนะครับ สังเกตได้หลายๆเรื่องเลยนะครับ ที่ไปโกยเงินที่ต่างประเทศนะ นะครับ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ คายอ้อปังแน่นอนเลยนะครับผมว่านะ ยิ่งพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โห มีไม่รู้กี่ล้านคนนะครับทั่วโลกเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ไม่ธรรมดานะครับผมจะบอกให้